ทำสีผมแฟชั่นแบบไม่ต้องฟอกพร้อมบำรุงแบบจุกๆ บำรุงแบบไม่กักค่ะ เป็นงานทำสีผมแฟชั่นแบบไม่ต้องฟอก ได้สีผมที่สวยฉ่ำสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการนั่งทำไม่นานไม่ต้องนั่งทำทั้งวันนะคะ สุขภาพผมที่ได้ก็จะเป็นสุขภาพผมที่ดีค่ะ สามารถยืดได้ดัดได้ต่อค่ะ เราไม่ต้องฟอกนะคะ บำรุงแบบจุกๆ จะเห็นได้ว่าสีผมของคุณกุ๊กอรดี มีความนุ่มเงานะคะ สุขภาพดี เนื่องด้วยผมเดิมของคุณกุ๊กค่ะ เป็นผมที่ผ่านการยืดมาก่อน แล้วก็ผ่านการทำสี ผมเดิมเป็นผมที่หยิกนะคะ ถ้าเราทำสีลักษณะฟอกเราจะไม่สามารถที่จะยืดต่อได้นะคะ วันนี้ทางร้านเราได้ใช้สูตรเฉพาะของทางร้านดูแลผมให้คุณกุ๊ก โคนผมของคุณกุ๊กเป็นผมที่ยาวออกมาจะเห็นได้ว่าเป็นสีดำ ก็อยากที่จะได้สีผมที่สม่ำเสมอโคนจะหลดปลายค่ะ ทางร้านเราได้ทำการลงสีผมสูตรเฉพาะให้กับคุณกุ๊กนะคะ ลงที่โคนแล้วก็ลงที่ปลายอีกสูตรหนึ่งเพื่อให้สีมีความกลมกลืน ครบเวลาตามกำหนดเราไปสระบำรุงดีท็อกล้างสารนะคะ มาเป่าไดร์สีผมของคุณกุ๊กก็จะได้สม่ำเสมอโคนจะหลดปลายและมีความเงา เพราะเราใส่บำรุงแบบไม่กักนะคะ ใส่ให้เต็มที่บำรุงจุกๆดูแลผมให้สุขภาพดี มีความเงาและนุ่มมากค่ะ จากโคนผมของคุณกุ๊กอรดีนะคะ เป็นผมที่ดำ หลังจากที่เราทำสีแล้วก็จะมีความกลมกลืนสม่ำเสมอนะคะ โคนจะหลดปลายค่ะ ได้ทั้งสีผมสวยไม่เฟดไม่ซีดจางเร็ว ได้ทั้งผมสุขภาพดี เราจะสามารถยืดได้ ดัดได้ในครั้งต่อไปคุณกุ๊กผมต้องยืดตลอดด้วยผมเป็นผมที่หยิกนะคะ สีผมสวยเข้าหน้าทำให้หน้าสว่างใสมีออร่า ด้วยสูตรเฉพาะสีผมแฟชั่นแบบไม่ต้องฟอกพร้อมการบำรุงแบบจุกๆ สูตรเสริมสวยกฤษณะมหาสารคาม ขอบคุณคุณกุ๊กอรดีนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเสริมสวยกฤษณะดูแลผมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นงานทำสีงานบำรุงงานยืดงาน ต่างๆนะคะ ดูแลกันแบบยาวๆ ลูกค้าประจำกันแบบยาวๆ ขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจเสริมสวยกฤษณะมหาสารคาม ดูแลผมมาโดยตลอดค่ะ